เฮ้ยถ้าไม่มีทะเบียนนี่ผมจำไม่ได้จริงๆนะเนี่ยหล่อผิดหูผิดตามากพี่ส้มสวัสดีครับ
ปิดหูปิดตาอันนี้ไม่หล่อแบบปิดหูปิดตานะครับ
ผิดหูผิดตาไปเลย
อ๋อถ้าเป็นปิดหูปิดตาเป็นอย่างนี้
ผมดูคลิปพี่ส้มมาเยอะไอปิดหูปิดตาเดี๋ยวเอาไว้ให้ผมปิดบนรถตอนที่พี่ส้มขับให้ผมนั่งดีกว่า
ขั้นตอนสุดท้ายเรียบร้อยครับ recheck ตรวจเช็คความละเอียดตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับอยากรู้แล้วว่าสมรรถนะเป็นยังไง
ครับ ไม่พร้อม
นะเดี๋ยวเราไปลองรถกันครับ
ผม ให้เมียผมนั่งแทนได้ไหม
ไม่ได้ต้องไปด้วยกันต้องไปด้วยกัน
ปาดเหงื่อก่อน
นะ
เอาเลยเหรอ เดี๋ยว พี่ไม่ให้หนูตั้งตัวเลยเหรอ
อย่างนี้เหรอ
โอ้ย ไอ้นี่หัวเราะกบเกลื่อนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เออ สนุกดีว่ะไม่
หัวเราะกบเกลื่อนแล้วเนี่ย
ชอบชอบชอบ หนังสือสวดมนต์ต้องเข้าแล้วค่ะ
สวดมนต์เข้าแล้ว
หนังสือสวดมนต์ ป้าสวดบทไหนดีตอนนี้
แอร์ก็เย็นที่ทำไมเหงื่อไหลวะ
เดี๋ยวผมเข้าเบาๆครับ
มันไม่ได้เบานะพี่ จูนจูนจูน จูน
อุ๊ยเสียวเสียว
มันเกาะอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ในโค้งแบบนี้มันเกาะได้เลย
เออใช่ใช่เกาะเลยอ่ะ
ยางมันเหนียวครับแล้วก็ยางไม่ได้ร้องเพราะฉะนั้นความสามารถของยางยังไปได้อีกถ้ายางเริ่มร้องแปลว่ายางเริ่มจะ มีอาการจะเริ่มจะไม่อยากจะเกาะละแต่อันนี้คือยางมันยังเกาะได้อยู่ไปแบบหนึบหนึบ
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยยาวยาวยาวไปโอ้
โอ้ my god โอ้ยพี่
ย เฮ้ย
โหแล้วโค้
แซงมันไม่ได้
ทำไมเงียบวะทำไมเงียบ
กูกลัว เฮ้ยจะให้พูดอะไรแล้วไม่เคยทำอย่างนี้
ไปโค้งสุดท้ายกันจ้า
โอ้โหยังมีอีกเหรอ ช่วยด้วย พอแล้ว
ไปไปไป ไปหักศอกโค้งในยัดเลย รอแทบยกรอแทบยกรอแทบยกยกยกรอแทบยกรอแทบยกรอแทบยกยกยก
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยแต่ เฮ้ย
มันอยู่ได้ไงวะ
เลิศอะ โอ้ โคตรอยู่โคตรนิ่ม
เนียนๆครับเนียนๆนี่นี่นี่เนียนๆ ดูแล้วเบรก ปั๊บ
เออเออเออ
ไม่ไหลเลยเห็นป่ะ อยู่เลย หนำมาล่ะหนำมาล่ะ
หนำแปลว่าอะไรอะ
นำไปเลยไปเลย
โอ้ยดูมันเกี้ยว เฮ้ยมันเกี้ยว
อึดอัดมานานอึดอัดมานาน
โอ้
อึดอัดมานาน
โอ้โห
เอาไว้เข็ดเอาไว้เข็ด
โอ้ย
มันเกี้ยว เฮ้ย
มันต้องอย่างนี้
ไอ้นี่มันไม่กลัวอะไรเลยเหรอวะข้างหลังเนี่ย
ตอนแรกกลัวพักหลังมันว่ะ
โดยปกติผมไม่ได้เป็นคนขับรถเร็ว
เชื่อไหมอะเชื่อดีไหม
นี่ดูสิขับอยู่70เอง
พี่เพิ่งเบรกเมื่อกี้หรือเปล่าคะ
นี่ถ้ามันสนิทนี่มันด่าแล้วเนี่ยผมรู้แล้วมันจะด่าว่าอะไรเมื่อกี้เกือบหลุดแล้วเนี่ย เมื่อกี้มันหลุดออกมาคำแล้วผมรู้ว่าคำอุทานมันหลุดออกมาแล้วแต่มันเบรกเอาไว้ก่อน มันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
รถสามารถ รับน้ำหนักเวลาเข้าโค้งแบบ ด้วยความเร็วขนาดนี้โดยที่ไม่พลิกไม่หลุดไม่เสียการทรงตัว
ผมถึงบอกว่าโช้ค Profender มีขายทุกๆร้าน แต่ไม่ใช่ว่าติดตั้ง แล้วจะเหมือนกันทุกร้าน แต่ละร้านเขาก็จะมีเทคนิคหรือว่ามีวิธีการ setting ที่ต่างกันออกไปแต่สำหรับ AC Power มั่นใจได้เลยว่าอยากได้แบบไหนขอแค่มาคุยกับผมผมจะเซตให้ตามความต้องการของคุณไม่พอนุ่มไปแข็งไปเดี๋ยวรื้อทำใหม่ได้อีก ผมเป็นคนเล่นรถเองแล้วก็เป็นคนใช้รถเองผมจะบอกเลยว่าทุกคันที่ผมทำ
ครับ
ผมโคตรใส่ใจเลย ตามที่คุยไว้แก้ไขปัญหาของช่วงล่างเดิมที่ดีอยู่แล้ว แต่เราทำให้มันมี performance ที่ดีมากขึ้น ผมปรับปรุงให้แบบนี้ ช่วงล่างเป็นโช้คอัพ sub tank จาก Profender ด้านหน้าเป็น sub tank ปรับ 8 ด้านหลังเป็น Piggyback ปรับ 8 ตรงรุ่น HEV โดยตรงสำหรับ 300 ตัวนี้
HEV
พร้อมสปริงตัวนี้ผมใช้เป็นสปริงจาก o z สปริงโหลดสเปคตัวนี้ทำให้โหลดหน้าหลังนิ้วครึ่งกำลังดีพร้อมปีกนกปรับองศาจาก
ครับ
Profender ทำให้การ control พวงมาลัยต่างๆ มุมล้อต่างๆเนี่ยมันตั้งศูนย์ได้ดี
ครับ
และก็ signature จากร้านเรากันโคลงหน้าหลังจาก AC Power เข้าไปช่วยทำให้การ control ควบคุมรถง่ายขับดี นุ่มเนี่ยอยู่ที่สปริง
ครับ
หนึบอยู่ที่โช้คอัพ แล้วก็การยึดกับถนนการควบคุมการทรงตัวที่ดีก็คือ AC Power ทางหน้าหลัง
ช่วงล่างอย่างเดียวน่าจะไม่พอครับเพราะล้อไม่หล่อเลย
เราไม่หล่อเลย ตัวเนี้ยที่แนะนำคือดี ทีเด็ดเลยตัวนี้ล้อ Naya ก้าน wide concave บอกเลยว่า สวยมากฉ่ำๆเข้ากับ body รถมากๆ ร้าน AC Power เราจะมีจำหน่ายมี
ครับ
Lenso นะ W2
ครับ
Oliview
ครับ
SSW แล้วก็ Naya Cosmic
แล้วเปลี่ยนยางด้วย
เป็นแบบมาตรฐาน ตัวนี้ผมบอกเลยว่ายางไม่จำเป็นจะต้องแพงก็มีคุณภาพได้ดี เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องเหมาะสมกับราคา
ครับ อ่า
ตรงนี้เราใช้เป็นยางจาก GT Radial ตัว AT Pro
ครับ
ดอกยางรีดน้ำดี ระยะเบรก traction ดีเวลาเบรกกำหนดระยะเบรกได้ง่าย เกาะโค้งดี เกาะถนนดี
คือใช้ได้ทั้ง on road off road เลย
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็เป็นยางราคาที่ราคาไม่สูงสี่เส้นไม่ข้าม 20,000 นะ
โอ้โหเนี่ยชอบเลยราคาประหยัดประหยัดเนี้ย
สี่เส้นไม่ข้าม ครับ
หล่อด้วย safe ด้วยแล้วก็ขับให้มันแบบสมรรถนะดีๆด้วยที่นี่มาจบทุกอย่างเลย
ครับ การทำรถให้เกิดความปลอดภัย
ครับ
เป็นสิ่งที่ดีแต่ไม่ใช่ขับแบบห้าวหรือขับประมาท
ครับ อ่า
แต่อันเนี้ยในการทำทดสอบในการทำคลิป เราก็ต้องทำเขาเรียกว่าการขับก็ต้องเกินกว่าปกตินิดนึง
ครับให้มันเห็นภาพ
เพื่อให้เห็นว่าผมขับขนาดนี้เนี่ย คุณยัง
ปลอดภัยขนาดนี้
รถมันยังปลอดภัยเลยอ่ะ
ครับ
แล้วคุณขับปกติธรรมดาคุณจะปลอดภัยขนาดไหน ที่ผมหักซ้ายหักขวาเมื่อกี้เนี้ยจำลองเหมือนว่าข้างหน้ารถเบรกกระทันหันหรือ
ครับ
มอไซค์ตัดออกมา แล้วเราจะต้องหักหลบอ่ะ
อ่าใช่ใช่ ครับ
ในจังหวะที่เราหักหลบแบบเมื่อกี้เนี่ยเสียการควบคุมนะ
อ่าใช่
ช่วงล่างคุณไปต่อได้ไหม
ครับ
ถ้าช่วงล่างคุณไปต่อได้นั่นหมายถึงรถคุณไปต่อได้เหมือนกันนี่คือความปลอดภัยจริงๆ
รถสมรรถนะมันดีขนาดนี้แล้วอะเวลาจวนตัวเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงได้โดยที่รถเรายังไม่เสียการทรงตัว
ใช่ นึกถึงช่วงล่างดีๆ
ครับ
นึกถึงความปลอดภัยนึกถึงเราครับ AC Power ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ